ครับสวัสดีครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่สนามช้าง International Circuit บุรีรัมย์นะครับ ก็ต้องบอกว่าเป็นการแข่งขัน IDEMITSU Super Endurance Southeast ASEAN Trophy สองพันยี่สิบสาม สนามแรก สองร้อย นาทีนะครับ ก็มีความสนุกสนานตื่นเต้น เพราะว่ามีการลงแข่งขันหลายรุ่นนะครับ ไม่ว่า Division สอง สาม สี่ ห้า แล้วก็รุ่น เอ็น แซด นะครับ ก็ต้องบอกว่ามีความสนุกสนานแน่นอนนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าผลการแข่งขันของในรุ่นนี้เป็นอย่างไรกันบ้างโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับ ในรุ่นของ เอ็น แซด นะครับ เราทีมสื่อมวลชนนะครับ ก็จะมีการแข่งขันในรุ่นนี้ด้วยนะครับ ใช้ชื่อทีมว่า Spectrum Media Thailand นะครับ เดี๋ยวเราไปติดตามชมกันครับ ครับผมแล้วก็วันนี้เป็นวันที่สองนะครับสำหรับรายการแข่งขัน IDEMITSU Super Endurance Southeast ASEAN Trophy สองพันยี่สิบสาม สนามที่สองนี่ สี่ร้อย นาทีนะครับ ก็ต้องบอกว่าโหนี่ตอนนี้เพิ่งเริ่มการแข่งขันก็มีอุบัติเหตุแล้วนะครับ เพราะว่าอะไรเพราะว่าเวลาแค่ สี่ร้อย นาทีนะครับเขาประสบการณ์จากปีที่แล้วนะเอ้ยจากสนามที่แล้วก็คือเมื่อวานนี้นะครับที่ สองร้อย นาทีมัวแต่ชะล่าใจก็โดนแซงกันได้ในรอบสุดท้ายก็มีนะครับ แต่ว่า วันนี้นะครับก็มีการแก้ตัวกันเพราะว่า สี่ร้อย นาทีก็รู้อยู่แล้วว่าเวลามันไม่ได้นานเหมือน ยี่สิบห้า ชั่วโมงนะครับ ฉะนั้นทุกคนก็จะแบบค่อนข้างขับเร็ว ไม่ต่างอะไรจาก แบบเป็นแบบ sprint race เลยทีเดียวนะครับ ฉะนั้น Endurance วันนี้ก็ถือว่าเป็น Endurance ที่มีความเร็วสูงเหมือนกันนะครับ แล้วก็เนี่ยครับเดี๋ยวเราจะดูในรายละเอียดในเรื่องของการแข่งขันในแต่ละรุ่นนะครับ แล้วก็เนี่ยบรรดาพริตตี้ทีมแข่งนักแข่งอะไรต่างๆ มากมายนะครับ เดี๋ยวเราพาไปดูสีสันกันนะครับ แล้วก็มาดูผลการแข่งขันกันในเย็นนี้นะครับว่า ใครจะได้แชมป์ในแต่ละรุ่นของ รุ่น สี่ร้อย นาที หมายถึงว่าในรุ่นของสนามที่สองนั่นนะครับ ที่แข่งขันกัน สี่ร้อย นาทีนะครับ ก่อนที่จะไปติดตามกันสนามสุดท้ายปลายปีอีกทีนะครับ เสร็จสิ้นกันไปแล้วนะครับสำหรับ รายการแข่งขัน IDEMITSU Super Endurance Southeast Asia Trophy สองพันยี่สิบสาม สนามที่สอง เพราะว่าใช้เวลา สี่ร้อย นาทีนะครับ ก็ในแต่ละรุ่นนะครับ ผมก็จะขึ้นให้ดูว่าใครได้แชมป์กันบ้างในรุ่นไหนกันบ้างนะครับ ก็ต้องบอกว่าฝากไว้นะครับ เพราะว่าสนามสุดท้ายเราจะไปเจอกันวันที่ ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ธันวาคมก่อนวันคริสต์มาสนะครับ ก็จะรู้ว่าใครจะเป็นแชมป์ประจำปีสำหรับรายการแข่งขันมาราธอนแบบนี้นะครับ ก็ต้อง เจอกันแล้วก็แน่นอนว่าทีข่าว เรซซิ่ง Project นะครับ ก็เป็นผู้สนับสนุนแล้วก็เป็นผู้จัดรายการแข่งขันครั้งนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ